อ่ะยังเพลิดเพลินไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เดี๋ยวมันก็ตาย อ่าอาวุธสามารถแม่งต้านได้ทุกอย่างนะครับ มันมันจะปาอะไรมาคุณก็ต้านได้หมดครับขนาดไฟก็คุณก็ต้านได้ครับ ในมาแรกๆมันจะวิ่งมาแบบฟันฟันจะธรรมดาพอคุณเล่นไป เรื่อยๆครับมันจะมีมาหลายอย่างมากมาย มันจะบินมาขี่อะไรวะเรียกว่าขี่อะไรนะขี่ว่าวมาก็มีนะครับอ่า นี่ครับ อันฟ้าๆนี้ก็คือจุด save นะครับ ก็ save ไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ อ่าก็กด save ไปเลยนะครับ มีอะไรบ้างครับกด save เลยนะครับอ๋อก็จะถึงอันนี้ก็เข้าเนื้อเรื่องครับจบภารกิจครับธงปักอยู่ตรงนี้อ่ะ แล้วก็ตอบเยสเข้าไปเลย ก็จะเข้าหมดในเรื่องธรรมดา นะครับไม่มีอะไรมากมายครับ อืมผมแปลไม่เก่งนะครับ มันผิดหวังอะไรสักอย่างอยู่นั่นแหละผมไม่แน่ใจนะครับ เกี่ยวอะไรสักอย่างไม่แน่ใจเหมือนกันผมแปลไม่ค่อยเก่ง ก็เดินตามไปเรื่อยก็เดินไปเรื่อยๆนะครับอ่ะเราก็จะเจอ กับคล้ายๆ เอ ซี นะครับแล้วก็คุยกับมัน มันก็จะทักทายเรา อ้าว Hello จินคุโร่ ทักทาย มึงก็สวัสดีเรา เราก็ตอบว่าฮะจินคุโร่ ฉันคือ โมโมฮิเมะต่างหากล่ะแต่ทำนองนี้ รู้สึกว่าจะเป็นร่างกายของใครเนี่ยโมโมฮิเมะเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นี่ก็คือวิญญาณจินคุโร่นี่เอง I am จินคุโร่ฉันคือจินคุโร่ แปลมั่วแม่งเลยแล้วกัน ให้มึงออกไปจากร่างนี้เดี๋ยวนี้ I have you ไม่ต้องแปลแม่งละสรุปก็คือเอาง่ายๆเลยก็คือไอ้วิญญาณตัวนี้มันต้องการร่างกายของโมโมะนะครับ ซึ่งแม่งโลลิคอนมากอ่ะ เออ แบบโมโมะแม่งก็ กระดานจริงๆนะครับ แล้วว่าวิญญาณแม่งก็สุดๆแล้ว นะครับเราก็วิญญาณของคุณจินคุโร่ก็มาอยู่ในร่างของโมโมะนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากอันนี้ก็คือเราก็ฆ่าบอสปกตินะครับหลอดเลือดนี้ก็คือหลอดเลือดย่อยครับหลอดเลือดเหลืองส่วนหลอดเลือดส้มนี่ก็ เออหลอดเลือดส้มก็จะเป็นเลือดเต็มของบอสนะครับ ก็จัดการไปครับไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ทุกหลอดเลือดที่เราฆ่าได้มันจะมี อี พี ออกมา อ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันนะครับผมเวลาผมฆ่าจบ อืม แล้วค่าโจทย์นะครับ จะมีหลอดในนี้ อี พี เข้ามาครับ แล้วก็ได้ อี พี นะครับ ไม่ว่า ไม่ว่าไอจะเป็นบอสตัวไหนก็ตาม ถ้าหลอดเลือดมัน แต่ว่าเราตีหลอดเลือดหมดอ่ะ แล้วก็ได้ อี พี เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ดาบหัก พอดาบหักเราก็ใช้ไม่ได้ เราก็จะเหมือนพวกซามูไรพวกนั้นนะครับ มีดาบไว้กาดอาวุธ แต่ถ้าดาบหักก็ไม่สามารถ มันไม่ถือว่าไม่สามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าเห็นไหมครับ จะโดนเต็มๆครับ เวลาโดนท่าอะไร เราก็เลยไม่นิยมให้ดาบหักนะครับ มันก็ตีได้ครับ แต่ว่าตีเบานะครับ แล้วบอสส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพวกที่เน้น ที่เน้นอะไรอะทำลายดาบอะไรทำนองนี้ครับ ก็ถึงได้บอกนะว่าบอสมันโหดนะครับ บอส game นี้โหดนะครับ เลือดเยอะด้วยครับ ก็โหดพอตัว ไม่ถึงกับโหดมากเท่าไหร่ game นี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเวลตันที่เท่าไหร่นะครับ ตัวหลักของผมก็ยังเล่นไม่น็อกเหมือนกันนะครับ ก็เห็นไหมครับนี่ เวลาดาบแตกเราก็ต้องรอให้หลอดนี้เต็มนะครับ เราก็จะสามารถใช้ได้นะครับ ไม่ใช่ดาบแตกก็คือแตกเลยนะครับ game นี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เราสามารถทำดาบเองได้ ไม่ต้องไปหาซื้อหาตังหาอะไรมากมายครับ ขอแค่มีวัตถุดิบครบก็สามารถทำได้แล้วนะครับ แล้วก็ฆ่าไปเรื่อยๆครับ ก็ถึกหน่อย แม่งพังดาบได้ เคี้ยวๆมากเลยอะ ผีนักบวชแล้วเนี่ย หน้าแม่งหัวล้านอีก ดูครับ นี่ขนาดบอสตัวแรกนะ skill แม่งมีไฟพุ่งมาขนาดนี้แล้ว หลังๆนี่ต้องใช้ยา ก็ถือว่าดีนะครับ สำหรับ ดาบที่ให้มาตอนแรกนะครับ แต่ผมชอบดาบใช้ดาบแรกมากกว่าเนี่ย ดาบนี้ผมโคตรชอบอะ ชอบตั้งแต่ลองเล่นครั้งแรกแล้วอะ ผมแบบว่าดาบมันโคตรเกรียนอะเนี่ย กดแล้วมันวาร์ปไปได้อะ อันนี้มันก็เป็น